สวัสดีครับคุณผู้ชม ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการรู้เรื่องสื่อครับ เราเคยอธิบายเรื่องโฆษณาแฝงไปแล้ว วันนี้ผมจะนำเสนอเรื่องรูปแบบของโฆษณาแฝง ให้คุณผู้ชมเข้าใจมากยิ่งขึ้น ไปชมพร้อมกันเลยครับ โฆษณาแฝงมีหลายรูปแบบ ดังนี้ครับ 1. แฝงเป็นโฆษณาสั้นๆ มีทั้งภาพและเสียง มักใส่ไว้ต้นรายการ เช่น สนับสนุนโดย 2. แฝงภาพกราฟิก มักเป็นสัญลักษณ์โลโก้ตราสินค้า ปรากฏขึ้นหน้าจอหรือขอบจอครับ 3. แฝงวัตถุหรือสถานที่ เช่น แผ่นป้ายร้านขายของ ร้านอาหาร โรงพยาบาล เป็นฉากประกอบในรายการ ใช้ผลิตภัณฑ์จริง เช่น เครื่องใช้ไฟฟ้า คอมพิวเตอร์ แก้วกาแฟที่ปรากฏในรายการครับ 4. แฝงบุคคลหรือกิจกรรม พิธีกรหรือผู้แสดงใส่เสื้อยืดที่มีตราสินค้า กล้องจะซูมให้เห็นว่าใส่นาฬิกาหรือว่ามือถือยี่ห้ออะไร หรือมีผู้ใช้สินค้ามาสัมภาษณ์ในรายการ มีกิจกรรมพาไปสถานที่ที่ได้รับผลประโยชน์ตอบแทน เช่น ร้านอาหาร โรงแรม รีสอร์ท เป็นต้น 5. แฝงในเนื้อหา เช่น แฝงในบทสนทนา ใส่ในโครงเรื่อง แฝงในระดับแกนของเรื่อง หรือว่ารายการครับ นี่ก็คือรูปแบบของโฆษณาแฝงที่เราเห็น ในรายการโทรทัศน์ต่างๆ ที่เราเห็นในปัจจุบันครับ นี่ก็คือทั้งหมดของรายการรู้เรื่องสื่อสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้ว ผมและทีมงานลาไปก่อน สวัสดีครับ